รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับ เอาใครมาแล้วกดไลค์กดแชร์พ่ออีกนะครับ 29 ระเบียบวาทะศิลป์ได้ไปร่วมไหม ประมาณนี้นะครับ คือโปรเจกต์นี้พ่อก็คุยกับเบื้องต้น คุยกับนิก คุยกับนิกก็คือคุยกับนิกนี่ก็อาจสิบ่ทันละเอียดคัก เพราะว่าพ่อถามแต่นิกว่าบูธว่างมื้อใด บูธว่างมื้อใด นิกก็ไล่มื้อว่างมาให้พ่อ พอไล่มื้อว่างมาให้พ่อ พ่อก็อ่ะโอเค พ่อก็ถามบอย บอยว่างวันไหนลูก ว่างวันไหน อ้าว บอยก็บอกว่าว่างวันนี้ เลยถามนก นกวันนี้ว่างไหม ว่านกสิติดศุกร์เสาร์ ศุกร์เสาร์ แล้วก็พุธ ประมาณนี้ครับ ศุกร์เสาร์พุธที่นกต้องไล่นะ ก็คือเสียงวิหค เสียงวิหคไล่ศุกร์เสาร์ แล้วก็ NY NY นกยูกินี่ก็สิเป็นวันพุธประมาณนี้ บัดนี้คือพ่อพยายามที่แบบว่า หามื้อให้ลูกตรงกัน หาลูกให้มื้อตรงกันในการที่จะให้กำลังใจลูกแมนนะครับ ให้กำลังใจลูกแมน บัดนี้ด้วยความ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ลูกสี่ ลูกสี่แบบว่าคือสงสารแบบ สงสารแบบ <laughs> คือพอฮู้จักว่าน้องบ่ไปต่อ ฮู้จักว่าแมนบ่ไปต่อ ด้วยความรักความผูกพันที่มีต่อกัน ที่มีความผูกพันต่อแมนนี่คือหลาย เพราะว่าคือซีนี่เคยแบบว่า ได้ดูแล คำว่าดูแลก็คือหมายถึงว่าพี่น้องที่ดูแลกัน แบบว่าหาข้าวหาน้ำหาหยังให้อยู่ให้กิน แบบว่าซอยเหลือเจือจุ เกื้อกูลกันมาโดยตลอดจั่งซี้ ด้วยความว่าเป็นห่วงน้อง ซีเป็นห่วงน้องหลาย ซีก็ด้วยความที่ว่าอ่ะอยากซอยน้องแฮง ซีก็เลยได้ตั้งโปรเจกต์ขึ้นมาเลยว่า ศิลปินร่วมน้ำใจให้กับขวัญใจแฟนๆ นะครับ ก็เลยมันเลยสิมีสองโปรเจกต์ โปรเจกต์แรกก็คือจะเป็นโปรเจกต์นะศิลปิน คำว่าศิลปินก็คือทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ บ่ว่าจะเป็นหมอลำ บ่ว่าจะเป็นลูกทุ่ง หรือว่าจะเป็นลิเก หรืออะไรก็ตามที่ทุกคนสะดวกที่จะมาวันที่ 29 นะครับ แล้วก็จะไม่มีการอันนั้น เห็นลูกซีว่าบ่มีการขายตั๋ว เห็นลูกบูธลูกซีว่าบ่มีการขายตั๋วในมื้อนั้น ซึ่ง 29 นี้ 29 นี้สิเป็นลูกซี ลูกซีเป็นหัวเรือใหญ่ ลูกซีนี่เป็นหัวเรือใหญ่ครับ แล้วก็ บูธนี่ก็คือเป็นฝ่ายสนับสนุน นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นบุคลากรอีหยังต่างๆ ครับ ลูกบูธนี่ก็เป็นฝ่ายสนับสนุน เพื่อให้งานนี้ไปด้วยความราบรื่นไปด้วยดีนะครับผม บัดนี้ก็สิมีสายที่ลูกสี่ได้เคยไปเดินสายร่วมกัน หรือทุกคนที่เคยร่วมงานกับบูธกับแมนนะครับ มื้อนั้นก็สิมารวมตัวกันวันที่ 29 นะครับผม รับรองว่าศิลปินมากมาย ตั้งแต่พี่น้องคิดเบิ่งเอา ตั้งแต่เที่ยง ตั้งแต่กลางเว็นฮอดกลางคืน เอา พี่น้องคิดว่าคนสิหลายปานใด ศิลปินสิหลายปานใดนะครับ อันนี้คือของวันที่ 29 นะครับ พี่น้อง ผู้ใดที่อยากร่วมให้กำลังใจนะครับ คืออันนี้เฮาสิบ่ได้ว่าร่วมบริจาค เฮาสิบ่ได้ขอ เฮาสิบ่ใช้คำว่าบริจาคเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิบ่ใช้คำว่าบริจาค ให้ใช้คำว่าให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจกัน ให้กำลังใจกันวันที่ 29 เด้อพี่น้อง วันที่ 29 ผู้ใดอยากให้กำลังใจกับลูกแมนนะครับ แล้วก็มีศิลปินมากมาย มื้อนั้นอาจจะเป็นกลุ่มเปิดนะครับ เป็นกลุ่มเปิด วันที่ 29 นะอาจจะเป็นกลุ่มเปิดนะครับ ให้พี่น้องมาให้กำลังใจกับลูกแมนครับ ผู้ใดอยากซอย คืออันนี้ก็แมนก็บ่ได้อาย แล้วก็พ่อกับลูกก็คุยกันตลอดครับ แมนก็บ่ได้อาย คือก็ยอมรับความผิดพลาด ความว่าผิดพลาดก็คือตั้งวงในสถานการณ์ที่ว่ามันเป็นไปได้ยาก เอาขนาดวงที่แข็งแรง แข็งแรงมาแล้ว พอมาเจอวิกฤตโควิดเนาะ ก็ยังแบบว่าแทบสิเอาโตบ่รอด บัดนี้แมนก็เลยมาเฮ็ดในช่วงนั้น ก็เลยแบบว่า คือผลงานออกมาดี ผลงานออกมาดี แต่ด้วยความว่าไม่สามารถที่จะรำได้ ก็คือเอาเจ้าภาพสิจ้างอยู่เนี่ย จ้างสิไปรำบ้านนั้นบ้านนี้อยู่ แต่ว่าทางหน่วยงานไม่อนุญาตให้จัดงาน แม้สิตั้งเวทีตั้งแล้วก็ยังโดนรื้อโดนไล่อยู่จั่งซี้ครับ มันก็เลยเป็นปัญหาตรงนั้น ก็เลยไม่สามารถ คือกับว่า คือการพอเบรกปุ๊บ ลูกน้องออกบ้าน รถแล่นออกบ้าน ตั้งเวทีแล้ว นั่นก็คือค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว ค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว บ่ว่าจะเป็นแม้แต่ว่า ถือว่าตั้งเวทีแล้วปุ๊บ <coughs> ตำรวจออกจากบ้าน ออกจากสถานีที่จะมาดูแลงาน ในเมื่อเพิ่นมาแล้ว เขาก็ต้องเสียค่า จ่ายค่าน้ำมัน ค่าข้าว ค่ากาแฟให้เพิ่น คือทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่าย ทีนี้มันมีแต่จ่าย จ่าย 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 มันเลยกลายเป็นว่า จากเป็นหนี้บ่หลายก็เลยกลายเป็นหนี้หลาย คันสิไปต่อปีนี้ สิไปต่อปีนี้ แมนก็กลัวว่าเผื่อสถานการณ์มันยังไม่ปกติจริงๆ มันก็จะเป็นการว่าพอกหางหมูไปเรื่อยๆ ก็เลยบอกว่าพ่อก็เลยบอกว่าฉันตั้งหลักไหมลูก ก็คุยกันกับลูกก็เลยว่าตั้งหลักไหมลูก ครับ ฉะนั้นก็คือโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ของวันที่ 29 นี่ก็เป็นโปรเจกต์แรกครับ เป็นโปรเจกต์แรกที่ซอยให้กำลังใจของลูกแมน ซึ่งหัวเรือใหญ่ในครั้งนี้ก็คือลูกสี่นะครับ เจซีของเฮาร่วมกับสารเล้านะครับ ในการที่สิผลักดันโปรเจกต์นี้ไป เพื่อให้กำลังใจกับลูกแมนจักรพันธ์ ฉะนั้นขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ เข้ามาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากให้กำลังใจ 100 200 300 400 500 1,000 2,000 นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ นั่นคือกำลังใจนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คำว่ากำลังใจมันสามารถ กำลังใจที่เห็นได้เนาะ เอาเว้าง่ายก็คือเงินนั่นล่ะ <laughs> มันสามารถไปชำระหนี้ที่จะทำให้แมนเนี่ย มีกำลังใจขึ้นมาอีกในการที่ว่าจะเดินสายนี้ต่อไป จะเดินสายด้านอาชีพศิลปินต่อไปนะครับ เพราะว่าโอเค มันก็พ่อก็คุยกันตลอดว่าโอเค ไปคุยกับเจ้าหนี้เพิ่นลูก ไปคุยกับเจ้าหนี้เพิ่นว่าเฮาสิผ่อนเพิ่นจั่งใด เฮาสิให้เพิ่นจั่งใด ต่อเดือนต่อปีจั่งใด นั่นแหละครับ นั่นก็คือคุยกัน อันนี้คือเรื่องของงานนะครับ คือเรื่องของงาน แต่หลังจากวันที่ 29 แล้ว หลังจากวันที่ 29 แล้ว สิมีโปรเจกต์ต่อไปอีกบ่ มีครับ มี นั่นก็คืออันนี้พ่อเกริ่นไว้ก่อนเนาะ แต่ก็ขอให้ผ่าน 29 ไปก่อน ผ่าน 29 ไปก่อนว่าโปรเจกต์ที่ 2 น่ะมี แต่จะเป็นกลุ่มปิดครับ ครับ แต่จะเป็นกลุ่มปิด เพราะว่าอันนี้พี่น้องผู้ใดเคยได้ยินพ่อเว้า เคยได้ยินพ่อไลฟ์ก็สิฮู้ ก็สิได้ยินมาโดยตลอดว่า เราจะจัดคอนเสิร์ตให้แมน ก่อนที่แมนจะพัก เพื่อได้เงินส่วนนี้ ไปชำระหนี้บางส่วน เพื่อให้แมนได้มีกำลังใจและสบายใจขึ้นมาบ้างว่าไม่ได้ผัดผ่อนหรือผัดเพิ่นไปผัดเพิ่นมา บ่ใช่คนว่าบ่รักษาคำเว้า เป็นคนจั่งซั้นจั่งซี้ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง อันนี้เว้ากันแบบบ่อายนะครับ ว่าลูกเป็นหนี้หลายหลายล้านนะครับ ลูกเป็นหนี้หลายล้าน และสิ่งที่จะช่วยกันได้ก็คือนี่แหละ พี่น้องแล้วก็ศิลปิน ศิลปินนำกันนะครับ คือศิลปินบ่ทิ้งกัน เพราะว่าใครสามารถมี power ที่จะช่วยเหลือกันได้ครับ บ่แม่นว่าสิไปต้องไป จกเงินจากกระเป๋า แต่ความที่สามารถช่วยกันได้ก็คือนี่แหละ ก็คือความฮักความแพง ความสามารถที่สิมาซอยให้พี่น้องร่วมด้วยช่วยกันนี่แหละครับ ครับ นั่นแหละก็คือบอยก็ติดงาน แอนก็ติดงาน นกก็ติดงานเนี่ยนะ คือพ่อเลยเนี่ยจั่งได้เลือกว่าของพ่อน่ะก็คือจะเป็นวันที่ 7 เด้อพี่น้องเด้อ ประกาศว่าวันที่ 7 จะเป็นกลุ่มปิดนะครับ จะเป็นกลุ่มปิด สิเป็นกลุ่มปิด ที่สิซอยลูกแมน แต่ว่ารอบ 29 นี่ก็อยากให้พี่น้องไปกำลังใจลูกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องไป 29 แล้วก็วันที่ 7 ก็มาอีกเทื่อหนึ่ง แต่ 29 นี่พี่น้องก็ตามกำลังของพี่ของน้องครับ ตามกำลังของพี่ของน้องครับ ตามกำลังของพี่ของน้อง แต่วันที่ 7 นั่นก็สิเป็นกลุ่มปิด ซึ่งกลุ่มปิดวันที่ 7 นั้นก็พี่น้องอาจสิได้เห็นพระเอกแมน พระเอกบอย พระเอกนกครับ พระเอกบูธ พระเอกนารา พระเอกฮอตดี้ครับ คือลูกพ่อทั้งหมดน่ะสิมาร่วมแสดงโชว์นำกันนะครับ ร่วมแสดงโชว์นำกันนะครับ เพราะว่าคือตอนนี้ อ้าว พ่อบอกแม่ บอกอันบอยล็อกมื้อไว้เด้อลูก วันที่ 7 ห้ามรับงาน บอกนก นกวันที่ 7 ห้ามรับงานเด้อ แล้วก็บอกลูกบูธลูกนิกก็ว่า วันที่ 7 ว่าง ล็อกไว้ ล็อกไว้ มาซอยกันเด้อลูกเด้อ ทุกคนก็คือรับทราบแล้ว รับทราบแล้วว่าต้องวันที่ 7 ก็คือต้องพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากัน ลูกนาราก็ต้องมา เพราะว่าวันที่ 7 พ่อบ่น่าจะมีหยัง วันที่ 7 แต่ว่าวันที่ 9 ของเฮาจั่งสิมีอยู่เพชรบูรณ์เนาะ จั่งมินิอยู่เพชรบูรณ์นะครับ ฉะนั้นก็คือฝากพี่น้องประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจกับคนที่ไม่ได้เข้ามาดูพ่อ บ่ได้เข้ามาฟังพ่อนะครับ บ่ได้เข้ามาฟังพ่อ ก็อยากให้พี่น้อง <coughs> ซอยอธิบายเด้อ แต่บ่แม่นว่าให้ไปทะเลาะกับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าไปทะเลาะกับเพิ่น บ่แม่นว่า ฮู้ได้จั่งใด นี่ได้จั่งใด คือพ่อบ่อยากให้ไปใช้คำเว้าจั่งซั้นเด้อ อ๋อ พอดีพ่อคุยกับพี่กับน้อง กับบอย กับนก กับแมน กับบุตร กับนาราไว้เรียบร้อยแล้วว่า เพิ่นสิเฮ็ดมื้อนี้มื้อนี้ คือบางคนเขาไม่รู้จริงๆ เฮาบ่ไปโทษเพิ่น บางคนเพิ่นบ่รู้จริง ทำไมพี่น้อง ทำไมพ่อไม่มา ทำไมไม่ดูแลกันเลย เวลาวิกฤตอย่างนี้ คืออันนั้นคือเขาเจ้าบ่ฮู้ คันบ่ฮู้ปุ๊บ เฮาเขาเอาอธิบาย อ๋อ พ่อกับลูกคุยกันเข้าใจแล้วว่า วันนี้ไม่สะดวกก็คือ สะดวกก็คือวันนั้นที่คือตั้งใจไว้แล้วประมาณนั้นครับ วันที่ แล้วก็วันที่ 29 29 แล้วก็วันที่ 7 ก็จั่งแม่นโปรเจกต์ผูกแขนเอิ้นขวัญนะครับ ครับ จั่งสิผูกแขนเอิ้นขวัญ จั่งพี่น้องโฮมเต้านะครับ พี่น้องโฮมกันผูกแขนเอิ้นขวัญนะครับ พี่น้องโฮมกันผูกแขนเอิ้นขวัญให้กับแมน ก็คือวันที่ 7 วันที่ 7 ซึ่งแมนพ่อก็คิดโชว์เบื้องต้นไว้แล้วครับ คิดโชว์เบื้องต้นไว้แล้วว่าสิเฮ็ดอิหยังให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้เกิดความประทับใจครับ อันนี้คือพ่อก็คิดเบื้องต้นไว้ เดี๋ยวแต่ว่าก็ต้องรอปรึกษาลูกบอย ลูกนกอีกเทื่อหนึ่ง ลูกบอย ลูกนกอีกเทื่อหนึ่ง ลูกบอย ลูกนก ลูกนนท์อีก ลูกนนท์อีกเด้อพี่น้อง ลูกนนท์ก็ แต่ว่าลูกนนท์บ่น่าจะไปไส ลูกนนท์ก็สิถึงไปทางอื่น ถึงมีธุระทางอื่น ลูกนนท์ก็คิดว่าลูกนนท์ก็คงกลับมาซอยอ้ายอยู่ กลับมาซอยอ้ายอยู่ครับ ฉะนั้นวันที่ 7 นี่พี่น้องก็สิเห็นลูกพ่อพร้อมเพรียงเฮียงหน้าเฮียงตากันเด้อพี่น้องเด้อครับ ไล่มาตั้งแต่บอย ตั้งแต่นก ตั้งแต่บูธ ลูกนนท์นะครับ คืออันนี้คือหมายถึงว่าคนที่ออกเหย้าออกเรือนไปแล้วนะครับ แต่ว่าคนที่อยู่บ้านหลังนี้ยังอยู่นี่ก็คือไปด้วยกันครับ ไปด้วยกันคือเก่า จริงๆ แล้วอยากเฮ็ดอยู่ฮอ อยากจัดอยู่ฮอ อยากจัดอยู่ฮอ แต่ว่าฮอมันก็ค่าใช้จ่าย คือกันจัดอยู่ฮอก็อยากให้พี่น้องมาให้กำลังใจอยู่หน้าเวทีหน้าฮ้านนำ หรือผู้ใดมี บัดนี้เฮ็ดจัดอยู่ฮอ บัดค่าใช้จ่ายมันก็บัดสิสูงบัดนี้ บ่ว่าจะเป็นสถาน เฉพาะสถานที่นี่ก็หลักแสนแล้วนะครับ สถานที่นี่ก็หลักแสนแล้ว คันเฮ็ดในฮอเนาะ แต่ว่าบัดนี้เฮาก็เลยคือว่า ก็ยังสิคุยกันอีกเทื่อหนึ่งก่อน ยังมื้อนั้นล็อกแต่มื้อไว้ บัดนี้ก็สิจั่งสิมาปรึกษากับลูกบอย ลูกนก ลูกบูธอีกเทื่อหนึ่ง ลูกนนท์อีกเทื่อหนึ่งว่า เอายังไงมันพอจะเป็น เฮ็ดจั่งใดจั่งสิซอยอ้ายได้ ซอยแมนได้หลายประมาณนี้พี่น้อง